สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ น๊อตตี้ ทอร์ค และ อี พี นี้เราอยู่กันที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย โดยเราก็มีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมาแนะนำกันครับ โดยมีชื่อร้านว่าไม้ป่าคาเฟ่ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะบรรยากาศในร้านนั้นร่มรื่น และเหมาะกับการนั่งชิลๆ เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และบรรยากาศในร้านนั้นจะสวยสักขนาดไหน เราไปติดตามด้วยกันเลยครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับบรรยากาศร้านไม้ป่าคาเฟ่ ถูกใจท่านผู้ชมกันหรือเปล่า โดยต้องขอบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะโอบล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ที่ทำให้ร่มรื่น เย็นสบาย โดยเปรียบเสมือนเราอยู่ในกลางป่าจริงๆเลยแหละ เอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เบิ้ม ซึ่งเป็นเจ้าของร้านไม้ป่าคาเฟ่กันครับว่า เขามีแนวคิดอย่างไรกับการเปิดร้านคาเฟ่สไตล์นี้ และเราไปดูกันครับว่าเมนูที่เป็น signature ของทางร้านนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยจ้า
คือในช่วงนี้เราอยู่กับพี่เบิ้มที่เป็นเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
อ่าต้องสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ปีหกห้านะครับเนาะ
ครับผม <laughs>
ชื่อร้านว่าร้านไม้ป่าคาเฟ่
ถูกต้องครับผม
ครับ อยากรู้ครับว่าชื่อร้านนี้มายังไงครับ
อ๋อคือผมมาทำงานกรุงเทพมาแบบ
ครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับพี่แล้วทีนี้ว่าผมชอบเที่ยวป่าไปแบบวัดป่าบ้างอะไรป่าบ้างแล้วก็เป็นคนชอบกิน
ครับ
แนวแนวคาเฟ่แนวอะไรครับแล้วก็ไปเห็นบรรยากาศแล้วก็มันนึกถึงบ้านเราว่าเวลาเรากลับมาเนี่ยมันร้อนมันอะไรเงี้ยครับเมษาผมกลับมาเที่ยวบ้านเนี่ยมันร้อนมันอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ อืม
แล้วทีนี้ผมแม่ผมแก่
ครับ
พี่ชายผมไม่ค่อยสบาย
อืมอืม
นะครับผมก็ต้องกลับมากลับมาเพื่อที่จะมาดูแลแม่
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ทำอะไรครับงานเราเป็นสายอาชีพแบบเดินแบบอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยสายช่างสายอะไรเงี้ยพี่เที่ยวมาทั้งชีวิตเราไว้เที่ยวทำเองแม่งเลยดีกว่าอะไรเงี้ยลองทำเองว่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม อืมครับ อ๋อเลยตั้งชื่อเป็นชื่อร้านนี้เลย
ครับเป็นไม้ป่าคาเฟ่ครับเพื่อแบบให้เขาแบบความเย็นนะครับพี่ผมอยากให้เขามาเห็นความเย็นของของต้นไม้ของอะไรเงี้ยครับ
ไม้ป่าคาเฟ่ อ่า ของที่อ๋อ เหมือนให้ใกล้ชิดธรรมชาติให้มากที่สุด
ใช่ครับผมให้กินธรรมชาติมากที่สุด
อ่า ครับเดี๋ยวอยากจะให้พี่เนาะแนะนำเมนูที่เป็น signature ที่ขายดีของที่ร้านนะครับแต่ละอย่างโหในตรงหน้านี้ครับเป็น signature เนาะอย่างเช่นนี้ฮะข้าวผัด
อ๋อ ครับ ก็ อ่าข้าวผัดอันนี้ก็ข้าวก็ข้าวผัดรวมข้าวหมูอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างเนี้ย
ข้าวผัดหมู อ๋อครับ ครับ
บ้านตำบลเราเขาแบบเขาเลี้ยงปลานิลกันนะครับ
อ่าอำเภอพานนี่เรื่องปลานิลกัน
ผม ใช่ปลานิลกันได้เยอะแยะผมก็เอาเมนูปลานิลมาทำอย่างเงี้ยปลานิลทอดไอ้ปลานิลทอดสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็คือขายในราคาถูกครับผม
ครับ อ๋อ อ๋อทอดสมุนไพร ครับ
แล้วก็ปลาทับทิมเงี้ยเอาแผ่นพื้นพื้นพื้นบ้านมาขายนะครับ
ครับ อืมอืม
ปลาทับทิมนี่ก็คือเป็นปลานิลนึ่งซีอิ๊ว อ่าแล้วก็
อ๋อครับ
ก็มีพวกทะเลนิดๆหน่อยเพราะว่าทะเลแบบ
ครับ ต้มยำ
ต้มยำทะเลแบบถูกๆแล้วก็อร่อยๆนะครับข้าวๆเราขายไม่แพงตอนนี้เราเน้นราคาแบบ
อืมอืม ในราคาที่ soft ลงมาให้แต่ต้องได้
ซอฟต์ลงเพราะว่าคนบ้านเราเขากินแบบราคาเท่านี้เท่านี้เราจะเน้นราคาร้านผมไม่เกินสองร้อยครับแต่ละเมนู
อ๋อ ครับ อืมอืม
อย่างนี้ก็ร้อยเก้าเก้าอะไรเงี้ยครับไม่เกินสองร้อยอย่างนี้ร้อยสามเก้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมครับ
เราเพราะว่าทะเลก็ต้องมีให้แบบคนบ้านเรามันคนแบบคนทางเหนือนะครับก็ต้องมีทะเลให้ด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อครับ
พวกยำก็เป็นยำยำที่ผมยำสดนะครับผมไม่ได้ให้ไม่ใช่ยำแบบ
อ๋อ
ทำน้ำจิ้มแล้วมาราดราดครับ
อืมอืม
ยำสดทุกจานครับ ยำนี้ก็ราคาก็
อ๋อไม่ใช่ว่าน้ำจิ้มมาราดแล้วก็ให้ลูกค้าไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ ใช่ครับไม่ใช่ใช่ทำใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
คือเรายำคลุก เองเลย
ทำเองทุบเองทุบพริกสดๆเลย
ครับ อ่า
ไม่ใช่แบบทำน้ำยำแล้วก็เอามาราดราดอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อืม
อย่างอย่างเมนูนี้ก็แค่ ไอ้ถ้าเป็นแบบทะเลก็เจ็ดสิบเก้าบาทเองครับ
อ๋อ
อ่านี่เจ็ดสิบเก้าบาทยำทะเลครับผมยำวุ้นเส้นทะเล
ไม่แพงนะ พูดถึงว่าคนส่วนใหญ่แตะต้องถึงได้
ถุงได้ครับคนชาวบ้าน
ไม่ใช่ว่าสองสามร้อยสี่ห้าร้อยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ครับตอนนี้ราคาผมนี่
ปรับลงมาค่อนข้าง
ปรับลงมาครับแล้วก็เพื่อแบบคือแบบให้อยากให้ชาวบ้านเขาเขาเข้ามาสัมผัส
ครับ
อ่า
อืม
ราคาก็คือต้องหันราคาลงมา
ครับ คืออยากจะถามนิดนึงครับที่ร้านนี่ออกแบบพี่ออกแบบเองไหมฮะ
โอ้ ร้านเนี่ย
ครับ
คือพูดง่ายๆผมทำเองหมดทุกอย่างต้นไม้
อืมอืมอืม
เรียงหินปลูกต้นไม้ทำระบบไฟทำระบบเดินไฟเนี่ยผมทำเองหมดทุกอย่างเลยครับไม่มีไม่ได้จ้างวิศวกรไม่ได้จ้างอะไรครับ
ครับ ครับ อืมอืม
ทำเองหมดทุกอย่าง
อืมครับโอ้สุดยอดจริงนะ
อ่า ออกออกแบบเองหมด
ครับเปิดมากี่ปีครับตรงนี้
ทั้งระบบ คือจริงๆมันเปิดต้นปีปีปีที่แล้วครับแต่ว่ามันเจอโควิดก็เลยปิดไปก่อน ฮะเปิดมาสามเดือนแล้วปิดแต่ตอนนี้
ครับ
ผมเพิ่งเปิดได้ประมาณ เจ็ดวัน
โอ้เพิ่งเปิดเจ็ดวันที่ผมมานี่นะอ๋อเจ็ดวันนี่ฮะ
ครับผมเจ็ดวันนะครับครับผมเจ็ดวันครับ
ตอนนั้นเปิดสามเดือนนี่เจอเจออุปสรรคโควิด
สามเดือนเจอเจอ โควิด
โอ้ตรงนั้นตรงนั้นนี่
โควิด ตอนนี้ตอนนั้นน่ากลัว
ท้อไหมพี่
โอ้ผม
พูดถึงความท้อเพราะอย่างผมเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยสักสามเดือนเนี่ยเอาง่ายๆฮะลูกค้ายังเพิ่งจะรู้จัก
ท้อมีแน่นอนครับ คือ คือคือ
ไปเกิดวิกฤตพอดี
คำว่าท้อเลยท้อมากพี่เพราะว่าเอาเงินแบบตอนแรกผมกะจะลงทุนสักแปดเก้าแสนอะไรเงี้ยแต่ผมทำไปทำมาจะหมดไปเกือบสองล้าน
อืมอืม โอ้โห
เพราะว่ามันเหมือนว่ามันทำแล้วมันไม่เสร็จอะครับ มันทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจมันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเอ๊ะอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม ต่อเรื่อยๆอ่า
จนแบบทำจนแบบเเงินทุนมันหมดเลยอะไรเงี้ยคือก็เลยบอกแล้วมาเจอโควิดเราก็
อืมอืมอืม เจอโควิดอีก
เจอโควิดอีกโอ้โหเราโอ้โหไปโอ้โหกูคนมีเงินแท้ๆเลยทำไมต้องมา
อืมอืม
คือท้อครับท้อมากๆเลยนั้นก็
อืม
ดิ้นรนต่อสู้มาเรื่อยๆ
ขอรู้สึกว่าจะไม่เอาละอย่างงี้ไหม
ก็ จะจะไม่เอาแล้วแบบ
ร้านนี้คือจะเราไม่ทำละ
ไม่ทำละเพราะว่ามัน
โอ้โห
คงไปไม่ไหวว่ะมันไม่ใช่สายอาชีพเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามันสายพวกช่างช่างไฟฟ้าช่างช่างไอ้อะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่าพี่ อ่า แปลว่าก่อนที่มาเปิดร้านอ่ะพี่ทำอาชีพเป็นช่างมาก่อนอย่างนั้นไหม
ครับ ครับผมเป็นผู้รับเหมาของ True ของ เอ เอส ของไอ้ สาม บีบี
อ๋อ
อยู่
อ๋อ
อ่าคือผมทำสามค่ายครับผมทำบริษัทอยู่สามค่าย
ครับ มาเปิดร้านนี่คือทำเสริมตอนนั้นหรือว่า
คือกลับมาเพื่อมาดูแลแม่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนพี่อยู่กรุงเทพอย่างนั้นไหม
อ่ากลับมา ใช่ครับเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพมาสามสิบกว่าปี
ครับ
อ่าแล้วกลับมานี่เพราะว่าตอนนี้แม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ่าครับ
แล้วก็ไม่มีใครดูแล
ครับ
อ่าก็เลยต้องต้องกลับต้องย้ายแบบย้ายเลิกจากที่นู่นเลยขายกิจการขายอะไรยกเลิกหมดทุกอย่างแล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่เลยใช่ครับมาเริ่มต้นแล้วก็นี่แหละครับ
กลับมา อ่าอ่า มาเริ่มต้นที่ที่นี่ใหม่ ก็เจอโควิด
เจอโควิดแล้วก็
แล้วก็ท้อ
ก็ท้อเพราะว่าลงทุนไปเยอะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็
ปิดปิดไป
ปิดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอมาหางานทำ
อืม
เราเคยทำงานด้านนี้ใช่ไหมพอมาอยู่ที่นี่มันไม่ได้ครับมันไม่คือเรามาอยู่ใหม่
ครับ
งานที่เราจะไปหามันก็ไปแข่งเราก็แข่งเขาไม่ได้
อืมอืมอืม
เราไม่มีพรรคพวก
อืมอืม
เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพที่นี่มามานานอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็โอ้โหก็คิดว่าไปทำรายวัน
อืมอืม
ก็ไม่ไหวมันรายวันวันละสี่ร้อยเราก็เลี้ยงครอบครัวไม่ได้
มันไม่พอ
ไม่พอ
อืม
ตอนนี้
เลยอะเลยกลับมาเปิดร้าน
เลยกลับมาเพื่อนเพื่อนบอกยังไงมึงก็ต้องทำเพราะว่าสร้างมาแล้ว
อะไรทำให้พี่มาเปิด เริ่มต้นเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง
คือ คือมันหมดหนทางที่แบบทำไมคนอื่นเขาอยู่ได้หรือว่ามันหมดหนทางที่แบบที่จะทำงานทำงานเลี้ยงครอบ
มัน เอออะไรนะทำไมคนอื่นทำไมเราลงเปิดอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
เหมือนกลับมาวิเคราะห์ตัวเองอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่แล้วก็มาสังเกต
ครับ
อย่างเพื่อนเขาให้กำลังใจทักเพื่อนพี่แอนพี่แอนร้านภูพารีสอร์ท
อืม อืมอืมอืม
อ่าพี่เอกนายอินอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามึงมีของดีนะร้านมีของดี
อืมอืมอืมครับ อืมอืม
ยังไงมึงก็ต้อง
กลับมา
กลับมากลับมาทำ
ทำ อ่า
เออเอาคือไงต้องเป็นต้องเป็นร้านของมึงอะไรเงี้ยครับคือเขาก็มาพักพวกก็มาให้กำลังใจ
อืม ช่วยให้กำลังใจเรา
ใช่ครับ
เอาพี่เก็บมานอนคิดละเอาว่าสักอีกสักครั้งหนึ่ง
เอาว่าอีกสักครั้งหนึ่งมันเพราะว่าโควิดมันคือตอนนี้คนก็เริ่มไม่ค่อยกลัวกันละอะไรเงี้ยเออเราก็
ครับ ไม่เคยอ่าอยู่กับมันได้ละ
อ่าคือถ้ากลัวโควิดก็อดตายอะไรประมาณนี้ครับเออเออครับประมาณนี้ครับ
อ่าอย่างนั้นเนี่ย แปลว่าพี่กลับมาทำใหม่เนี่ย
ครับแล้วก็
ก็ต้องลงทุนเพิ่ม
ครับลงทุนเพิ่มแล้วก็ก็ปรับแนวคิดใหม่คือแนว
อ่าเปลี่ยน mindset ใหม่
ขับหมายเซ็ตใหม่ที่เคยขายแพงๆในแนวแบบคือเมื่อก่อนเราเราคิดว่าเราอยู่กรุงเทพเงี้ยราคาพื้นๆอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมขายสองร้อยห้าสิบ
ครับ อืม อ๋อพี่ไปยึดราคากรุงเทพอย่างนั้นไหม
แต่ว่า ใช่ครับเพราะว่าเราคิดว่าเรามีต้นทุนในการเปิดไอหมอกในการทำอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมันไปไม่ได้เพราะว่าสังคมบ้านนอกนี่คือมันรับไม่ได้
อ่า อ่า คือค่าครองชีพมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่
เมืองกรุงกับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้อง
พอเราเอาราคาเมืองกรุงไปที่ตั้ง
ถูกใช่ครับ
คนในท้องถิ่นกินไม่ไหวแต่ต้องไม่ถึง
ใช่ครับผม ใช่ถูกต้อง
ทำให้พี่พี่เลยคิดว่าอ๋ออย่างนี้เราต้อง
อ๋อ เราต้องปรับราคาลงมาเออแล้วก็
ปรับราคาลงมาให้ คนใส่จะแตะถึง
ใช่ให้อยู่ได้ให้ลูกน้องอยู่ได้แล้วก็ทำเองหมดทุกอย่างก็คือต้องไปช่วยครัวบ้างกุ๊กบ้างอะไรเงี้ยก็คือต้องลงองแรงเอง
อ่าอ่า อืมอืม อืม อืมอืม อืม
อ่าจนจนแบบตรงนี้เป็นหมดทุกอย่างละ
ครับเพราะผมเห็นตั้งแต่แรกนะพี่เขาคอยต้อนรับแขกคอยจดออเดอร์
เออเออเออเสิร์ฟถูกต้องครับ
คอยเสิร์ฟ ทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างพอว่างๆก็ไปช่วยครัวอ่าพอบาร์เยอะก็ช่วยบาร์ได้หมดชงกาแฟก็เป็นอะไรก็เป็นหมดแล้วตอนนี้คือแบบเป็นด้วยแบบเพื่อความอยู่รอด
อ่า อืม อืม อ่า
อ่า
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะยึดอาชีพนี้เป็นหลักเลยไหม
ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดครับคิดว่าจะจะทำอาหารให้เขาแบบ
อืมอืม
แล้วก็มาดูธรรมชาตินะครับแล้วก็อาหารตอนนี้ผมยอมรับว่าตอนนี้กุ๊กผมนี่อร่อยพี่ลองชิมได้เลยนะครับ
อืมอืมอืมครับ
อาหารอร่อยแล้วก็แตะต้องได้
ครับ
อย่างปลานิลนี้ครับแตะต้องได้เลยสบายมาก
อืม อืมอืม
ปลาทับทิมอย่างเงี้ยราคานี่ไม่สูงอย่างแน่นอน
อื
อ่าแล้วก็อาหารนี่อร่อยยอมรับลองให้ลองมาท้ามาชิมดู
ม อืม อืมอยากให้เรามากินดูเนาะ
นะครับถ้าไม่อร่อยอ่าท้ามาชิมดูครับท้ามาชิมดู
อืมครับ
ถ้าไม่อร่อยนี่ไม่เก็บตังค์จริงด้วย
อืมโอ้สุดยอดเลยคือผมได้สัมภาษณ์พี่เขานะ
เออ <laughs> ครับ
คือเขามีแรงบันดาลใจเพิ่ม
ครับ
มารอบสองนี้เนาะ
ครับผม
มาจากคนที่ให้กำลังใจรอบข้างด้วยครอบครัวด้วยไหมครอบครัวนะเออแล้วก็
ใช่ครอบครัวด้วยครอบครัวต้องก็มีส่วน
ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่ามันต้องสู้ครับ
ผมเชื่อว่าการที่ทำธุรกิจทุกครั้งเนี่ยมันต้องล้มก่อน
ใช่
มาถูกทาง
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยๆประสบความสำเร็จเอง
ครับ
อย่างนั้นนะพี่
ครับมันก็มีประสบการณ์สอนเราว่าอ๋อมันต้อง
โอ้ อืมครับ
มันต้องต้องเปลี่ยนแนวคิดอะครับ
อืม
อ่าต้องเปลี่ยนแนวคิด
มัน แล้วต้องสู้ต่ออีก
ต้องสู้ต่ออีก
โอ้สุดยอดเลยอนาคตล่ะพี่พี่มี plan ไหมครับว่ามีจะอะไรมาเสริมในที่ร้านบ้าง
ก็จริงจริง
คิดไว้ไหมฮะโปรเจกต์อื่น
คิดครับจริงๆผมก็ อยากจะทำข้างหลังต่อแล้วก็ข้างบนให้มันดีกว่านี้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มต้นแบบขอทำเล็กๆไปก่อนก็เอาแนวข้างล่างนี้ให้เสร็จเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเสริมขึ้นเสริมขึ้นเสริมขึ้นเงี้ยเราเราเราเพราะว่าเราเปิดใหม่เนาะ
อืม ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
เราก็ต้องรอฐานลูกค้าก่อน
อ๋อ
อ่าตอนนี้เราเน้นเรื่อง ราคาอาหาร
อาหาร อืมอืม
อ่าแล้วก็บรรยากาศที่เราจัดให้นะครับความเย็นที่เรามีให้นะครับ
อืม อืมบรรยากาศดีจริงๆครับที่เข้ามานะ
ครับผม ครับผม
สุดยอดจริงๆครับพี่
ต้องต้องท้ามาลองดู
อ่า
ครับผม
ต้องต้องต้องมาลองกินดูเนาะ
ต้องมาลองกินแล้วมานั่งกินดูเออต้องว่าเย็นไหมครับใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ ช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจครับคนที่ดูรายการนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคแน่นอนแต่พอผมสัมภาษณ์พี่แล้วเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่า
อืม ใช่ครับ
พี่นี่ต้องผ่านอะไรมาเยอะ
โอ้
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็พอพี่มาทำรอบสองนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคือบางคนนี่ก็ถอยแล้วถอยเลยอย่างเงี้ย
คือ ใช่
แต่พี่ต้องมีเขาเรียกแรงบันดาลใจในตัวที่สูงมากถึงกลับมาทำแล้วสู้ต่อ
อืม
แบบนี้เลยอยากให้กำลังใจคนที่ทำธุรกิจนะครับ
ก็จริงๆมันเคยนะครับเคยเคยแบบเราเราล้มแล้วแบบท้อแบบสุดๆโอ้ยกูจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมอืม
สุดๆเลยจนแบบอืมแบบไม่ไหวรับไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ถึงที่สุดแล้วมัน
ครับ
มันแบบความชอบนะความชอบแล้วความแบบคือเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราไปไหนไม่ได้ละเรารักต้นไม้แล้วก็สอง
อืม อืมอืมอืม ครับ
เราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำอะไรขึ้นมาแล้วครับเชื่อ
ครับ
ต้องเชื่อว่ามันเราเราต้องทำให้ได้ครับคนอื่นเขายังทำร้านอาหารเขาก็ทำได้แล้ว
อืม
เราคิดว่าเราก็ต้องทำได้
อ่าทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับอืมอืม
แล้วทุก ใช่ครับ ทุกคนเขาก็ต้องไปดูร้านอื่นเขาก็ไม่สวยไม่แต่อะไรไม่ไม่แตกต่างกับเราเออทำไมเขาก็ยังอยู่ได้ทำไม
ไม่ได้ ไม่แตกต่างกับเราเลยเออ ทำไมเราอยู่ไม่ได้
ใช่ทำไมเรามาอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอืมต้องทำว่าต้องทำให้ได้ต้องหาหาวิธีทำทำเพื่อแบบให้แบบที่ตัวเองเคยตั้งใจมาว่าอยากมาเป็นเจ้าของร้านอะไรเงี้ยครับอืมื
อ่าครับ อืม อ ม
ก็ตอนนี้ก็หาวิธีปรับเปลี่ยนวิธีการทำแล้วก็ให้กำลังใจคนที่เคยอ่าแบบล้มแล้วนะครับคือบางทีผมเคยล้มแล้วผมล้มผมล้มแล้วผมรู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
ความคิดของการที่คนที่เป็นโรคซึมเศร้ากันอะไรเงี้ยผมรู้แล้วว่าเขาเป็นเขาคิดยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ผ่านตรงนั้นมาด้วยอ๋อ
ผ่านตรงนั้นมาแล้วครับผ่านความคิดที่แบบ
ครับ
เป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรมากินยามาอะไรเงี้ยคือเคยคิดสั้นคิดอะไรเงี้ยผ่านมาแล้วเออแต่ว่าลุกขึ้นมาเพราะว่าไปไม่ได้ครับต้องดูแลคนข้างหลัง
อืม อืม อืมอืมโอ้ ครับ อืม
อ่าต้องแลดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืม อืมดีนะที่พี่ผ่านมาได้นะ
ต้อง ใช่มาได้ครับ
นะพูดถึงนะ
ครับผม
ช่วงสุดท้ายอยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนอำเภอพานนะพี่
ครับ ครับผมก็ร้านไม้ป่าคาเฟ่นะครับก็จะเป็นแนวแบบเป็นไม้แบบไม้ป่าแล้วก็เป็นแบบ
ครับ
น้ำตกมีไอหมอก
อ่าครับ
มีไอฝนนะครับ
ครับ
เป็นแนวธรรมชาติก็มีความเย็นนะครับผมแล้วก็มีกาแฟขายเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ ครับ อืม สิบโมงถึงสองทุ่มเห็นว่ามีดนตรีมีรีสอร์ทด้วย
ครับผม ครับผมก็มีดนตรีมีอะไรด้วยครับแต่ถ้ามีแขกต่ออยู่ต่อก็เปิดให้ลูกค้าเลทถึงสามทุ่มสี่ทุ่มได้
ใช่ไหม อ๋อครับ อ๋อได้อยู่ครับอืมเปิดทุกวัน
ครับผมได้อยู่ครับ ก็ ของผมปิดวันจันทร์ครับ
อ๋อเป็นวันจันทร์ครับ
ครับปิดปิดติดให้พนักงานหยุดวันจันทร์วันหนึ่งครับผม
อืมครับ
ครับ
แล้วก็หรือว่าเราจะไปดูในเพจก็ได้ Facebook ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเฟซบุ๊กก็ได้ใช่ครับผม
ชื่อเพจอะไรพี่
ชื่อไม้ป่าคาเฟ่เหมือนกันครับ
อ่าเขาไปดูได้ว่ามีอะไรบ้าง
ชื่อ ร้านไม้ป่าคาเฟ่ใช่ครับมีอะไรบ้างดูได้
อืมหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้
โทรมาสอบถามก็ได้
ว่าร้านนี้ตั้งที่ไหนใช่ไหมครับฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ ศูนย์แปดสาม
ครับ
ศูนย์เก้าหก เจ็ดหนึ่งแปดแปดครับชื่อเบิ้มนะครับชื่อเบิ้ม
อืม อ่าพี่เบิ้มครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ครับชื่อเบิ้ม เปิดหรือเปล่าครับผมอ่า
อ่าเปิด เปิดถึงกี่โมงหรืออยากสอบถามเส้นทางเนาะ
กี่โมงสอบถาม ใช่ครับสอบถามที่ทางได้เดี๋ยวส่งส่งส่งเข้าไปได้
ก็ได้ แล้วเข้ามานะครับมาสั่งอาหารแบบนี้
ครับผมได้เลยครับส่ง
นะ สุดยอดเลย
สั่งมาจองก่อนก็ได้ครับจัดเลี้ยงก็ทำได้ครับ
อ่า อ๋อจัดเลี้ยงพี่จัดจัดเลี้ยงด้วย
ก็ถ้าจัดเลี้ยงก็มาคุยกันได้
อ๋อมาคุยกันนะครับใครอยากจะจัดเลี้ยงเนาะ
อ่า ครับผม ครับผม
สุดยอดครับอยากให้ทุกคนนะครับที่ดูรายการอยู่ให้เข้ามานะครับ
ครับครับผม
มาแบบนี้มาชมบรรยากาศเป็นธรรมชาติแบบนี้
อ่า ใช่ครับผม
เรามากินอาหารแบบนี้นะครับ
ครับผม
อืมนะสุดยอดจริงครับแล้วก็วันนี้เราได้แรงบันดาลใจจากพี่จากที่การเคยทำแล้วปิดไป
อ่า อ่า
คือท้อสุดๆละกลับมาลุกขึ้นต้นทำใหม่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ทำธุรกิจทุกคนเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
แต่มันอยู่ที่ว่าใครที่เดินต่อและประคองตัวเองไปถึงประสบความสำเร็จได้
ใช่ ใช่ครับผม
สุดยอดจริงๆครับเราได้เจอตัวจริงแล้วครับ
อ่า
พี่เบิ้มนะตรงนี้ต้องขอ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ครับขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณมากครับที่เสียเวลามาคุยกับ
ครับผม
น๊อตตี้ ทอล์ค ครับอย่าลืมนะครับเข้ามากันเยอะนะครับไม่ว่าอยู่ต่างอำเภอนะครับ
ครับผม อืม ใช่ครับ
อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ภาคใต้อยู่กรุงเทพนะครับ
อ่า อืม อืม
อยู่ตั้งหลายๆที่ถ้าได้มาอำเภอพานนะอย่าให้มากินร้านนี้เยอะๆครับ
อืม ใช่ครับใช่
มาดูบรรยากาศสวยๆนะครับเนาะ
มาถ้าอย่างภาคใต้ก็มาลองชิมพวกปลานิลเนาะเพราะว่าเบื่ออาหารทะเลแล้วเออเรามากินปลาบ้างปลานิลปลาทับทิมอะไรเงี้ย
อ่าปลานิลดู เออเรามากิน มากินปลาปลาปลาพิมพ์บ้างนะเออ
อ่าทางใต้ทางเหนือเยอะ
มากินเยอะๆครับ
ครับผม
ครับวันนี้ผมกับพี่เบิ้มนะต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ อีพีหน้านะครับเราไปต่อที่ไหนกันอีกอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ